มาดูเรื่องของวัคซีนนะครับ เมื่อวานนี้ศบคเขาก็แถลงนะครับว่าวัคซีนเราก็ฉีดกันไปได้แล้วจำนวนสะสม ตอนนี้ก็ 97.4 ล้านโดสแล้วนะครับ ใกล้จะถึง100นะครับ เมื่อวานนี้ก็ 97,689,855 นะครับ
ค่ะ
เข็ม 1 เข็ม 2 เข็ม 3 แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ
ไล่เรียง
ทางศบคกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็เชิญพี่น้องประชาชนไปบูธเข็ม 3 สำคัญก็คือเลือกได้ด้วย จะเอาโมเดอร์นาหรือจะไฟเซอร์
ค่ะ
จะเอาอะไรให้เลือก
อืม
จะได้หมดข้ออ้างว่าโอ้ยไม่ได้วัคซีนที่ต้องการยังไม่ไปฉีดไปดูดไปโบสเนี่ยนะ
ตามที่เคยมีหาข้อมูลมานะคะ
นี่
ที่บอกว่าความคิดเห็นค่ะ
เขาก็จัดให้เลย ครับ เดี๋ยวทีมงานเราจะได้คุยกับคุณหมอมิ่งขวัญวิชัยดิษฐนะครับผู้อำนวยการสถานีกลางบางซื่อผู้อำนวยการสถานฉีดวัคซีนสถานีกลางบางซื่อนะครับเพื่อจะได้ทราบความคืบหน้านะครับ
ค่ะ
เพราะว่า มันก็มีเวลาที่จะต้องปิด
อืม
เพราะรถไฟเขาใช้พื้นที่นะครับ แล้วก็ช่วงปีใหม่ด้วยที่จะต้องมีการหยุดชั่วคราว แล้วก็มาเริ่มว่ากันต้นปีหน้าอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ